ลียดความแบบ <laughs> ก็ไม่สนใจอะ อะไรดีอะ พี่จะดู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมา react เพลงไอ้หนุ่ยนะคะของน้อง SPRITE นะคะ ก็เพลงนี้ได้ RachYO เนาะกับSEEDAAมา featuring ด้วยเนาะต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเราไม่เคย <laughs> react เพลงของ SPRITE เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปจ้า ออกมาแบบว่าเหมือนงานออดิชั่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยวะ เฮ้ยครั้งนี้มาแปลกว่ะเฮ้ย
หนุ่ยเปลี่ยนไป โทรไปไม่รับสักสาย ความรักขาดหายมันหายเธอทิ้งพี่ไป
เอาแบบตลกตลกมาเนี่ย
พี่อยู่ตรงนี้ตรงที่เดิมอยู่ตรงนี้ตลอด ไปอยู่กับเขาเธอคงไม่เศร้าหรือเศร้ากว่าเดิม พี่ทักไปไม่ตอบกันตอบมันแค่เพียงคนเดียว
ไอ้หนุ่ย
พี่อยู่ตรงนี้ รอเธอคนเดิมกลับคืนมา พี่ไม่เคยหลอกมันทำใจนุ้ยพังนุ้ยมายืนอกหักในงานช้างพระ นุ้ยบอกพี่ไม่มีปัญญารักษาหัวใจ นุ้ยทิ้งพี่ไปหัวใจช้ำ
feel แบบเหมือนเพลงลูกทุ่งเลยอ่ะ
ปวงนุ้ยทิ้งพี่ไป เจ็บหัวใจ หัวใจของพี่บอบช้ำ ไอ้นุ้ยเป็นไรทักไปไม่ตอบทักไปทำไมไม่ตอบโดนเขาเททิ้งแล้วมีใครให้ปอบโดนเขาเททิ้งแล้วมีใครให้ปอบเมื่อก่อนพี่ปอบแต่ตอนนี้พี่ปล่อยเขาหลอก
<laughs> เออเมื่อก่อนพี่บอกตอนนี้พี่ปล่อยเว้ย
เธอเป็นดาว TikTok แล้วยังไงไม่เห็นมีอะไรที่น่าสนใจกลับไปหาเขาไปไกลๆอย่ามีเยื่อใยเธอแค่โดนฉันหลอกหลอกง่ายไปความจริงนะมันเป็นเช่นไรเป็นแค่เธอได้อมได้เลียวได้มองถูกแล้วอย่ามานะ
เฮ้ย เกลียดความแบบ
ละลาละเธอไม่ต้องมองหาแต่อย่ากลับมานะวันนี้เป็นวันพระมันเลยเป็นมา
เออ
จำมาจำเอาไว้ให้
RachYO ก็คือแบบตลกอ่ะ
เธอแค่ขั้นเวลาอย่าปรารถนากับรัก
นุ้ยทิ้งพี่ไปหัวใจช้ำสวงเจ็บทั้งปวงนุ้ยทิ้งพี่ไป เจ็บหัวใจ หัวใจ ของพี่บอบช้ำ ไอ้หนุ่ยเป็นไรทักไปไม่ตอบทักไปทำไมไม่ตอบโดนเขาเททิ้งแล้วมีใครให้บอกโดนเขาเททิ้งแล้วมีใครให้บอกเมื่อคนมีพร้อมแต่ก็ทิ้งพี่ไปเขาหลอกเธอเธอคงโดนเขาแล้วเธอโดนเขาหลอก
เอ้ย feel แบบ SuckSeed อะสมัยก่อนอะ <laughs> ดูแก่มาก
เตรียมตัวเหียนน้อยหน้ายังเขาสอกมาแล้วมาจะอาจจะอีเปิ้ลว่าบดีนะหูตัวก็ว่าเงาจู้จี้ปะละปะเหลือถ้าฟังบ่หูเรื่องอาจจะตบด้วยบะเขือแค่หลอกแค่หลอกให้เธอมาตาตอนยอน
มาทุกภาษาเลยอะ
ก็เราเกิดมาสวยแล้วทำไมเอาแล้วทำไมเธอมาสนใจลองเป็นคนเดียวหรือยังไงแล้วเธอเป็นใครฉันจะต้องตอบต้องตอบต้องตอบ
ที่ทักไปไม่ตอบ
<laughs> ก็ไม่สนใจอะ
ตอบมันแค่เพียงคนเดียว ที่อยู่ตรงนี้ รอเธอคนเดิมกลับคืนมา พี่ไม่เคยหลอกมันทำใจนุ้ยพังนุ้ยมายืนอกหักในงานชักพระนุ้ยบอกผีไม่มีปัญญารักษาหัวใจ
คืออะไรอะไม่เข้าใจ
นุ้ยทิ้งพี่ไปหัวใจช้ำสวงเจ็บทั้งปวงนุ้ยทิ้งพี่ไป เจ็บหัวใจ หัวใจของพี่บอบช้ำ
ใคร อะไรเนี่ย โอ้โห ขายขำแล้วเนี่ย เออ อย่างเท่ อ่ะทุกคนจบไปแล้วนะสำหรับไอ้หนุ่ยนะจ๊ะของน้องสไปร์อันนี้มันจะเป็นแนวใหม่เลยใช่ปะที่น้องเขาทำเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็จะเป็นแบบแรปแรปแบบว่าสไตล์แบบฮิปฮอปเนาะแต่มารอบนี้มันเหมือนแบบมัน feel เหมือนเพลงลูกทุ่งผสมกับมีแบบมีแรปเข้ามาอะไรเงี้ยดูสนุกสนานมากเลยแล้ว MV ก็ MV เหมือนแบบมีการเล่าเรื่องเนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ตรงที่ ตอนแรกเปิดมาเป็นงานออดิชั่นดนตรีเนาะแล้วก็เข้าไปที่ห้องน้ำ ไปเจอกระเป๋าแล้วก็มีไข่อันนี้คือหมายความว่าไงอันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเพราะอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆ อ่ะเดี๋ยวมาพูดในส่วนของ MV กันก่อนเนาะ MV ก็ดีนะทุกคนแบบ mood อะไรก็ดีดีดีเลยแหละแล้วก็ดูมีสีสันแบบว่าสีสันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าการแต่งตัวก็เหมือน feel แบบสมัยก่อนเนาะสมัยแบบว่ายุคแบบ มันก็ไม่เชิงกับยุค 90 นะทุกคนแต่ก็น่าจะเป็นแบบยุค 2000 อะไรเงี้ยแต่ก็น่ารักดีนะอ่ะแล้วก็ในส่วนของเพลงเนาะคือมันสนุกอีกแบบนึงคือมันไม่ได้แย่เลยนะทุกคนคือรู้สึกว่าเพลงนี้คือและอีกอย่างคือเสียงน้องสไปซ์อ่ะก็โดดมากนะคือตอนแรกอ่ะอาจจะแบบเอ้ยงงๆหน่อยเอ้ยอยู่ๆร้องอะไรเงี้ยแต่พอแบบพอเข้าไปท่อนกลางๆเริ่มแบบเริ่มติดหูแล้วก็มามีแบบ RachYO เนาะมา feat เนาะโอ้โหแล้วท่อน RachYO คือแบบ เอาฮาคือฮาเลยแบบ <laughs> ก็ดีก็ดีแล้วก็มาตรงท่อนสีดาก็ได้อ่ะคือมันเป็นภาษาเหนือเนาะทุกคนพอเข้ามามันเหมือนแบบเป็น3คน3สไตล์แล้วก็มี3ภาษาเลยคือแบบเลิศอยู่นะ
Okay.
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะจ๊ะว่าเราจะทำอะไรนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า
นุ้ยทิ้งพี่ไปหัวใจช้ำสวงเจ็บทั้งปวงนุ้ยทิ้งพี่ไป เจ็บหัวใจ หัวใจของพี่บอบช้ำ